กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางมุกดาพงษ์สมบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่น ท่านประธานคะ ใน งบประมาณ รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียนขอพูดใน มาตรา ยี่สิบ ของกระทรวงมหาดไทย ที่ มีอยู่สอง สองแสน หกหมื่น สามร้อยกว่าล้านบาท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่นั้นตัดน้อยไม่ใช่อะไรอ่ะท่านประธานก็มองเห็นความสำคัญทุกหน่วยงานแหละค่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเวลาท่านทำงานกรรมาธิการท่านทำงาน เห็นเข้าใจว่าท่านตัดไปเจ็ดร้อยสี่สิบสี่แต่ขณะเดียวกันเห็นขอพูดเรื่อง เอ่องานที่ทำในฐานะที่เป็นสตรี หน่วยงานที่รับผิดชอบคือโครงสร้างมหาดไทยนี่หน่วยงานพชพชกับพมนี่ผูกพันกันมากแต่ผิดฝาผิดตัวไปมากเลยค่ะ อย่างสตรีของเราเนี่ยพชได้มาแค่พันสามแต่ขณะเดียวกันโครงสร้างสตรีที่ทำงานนะคะท่าน ให้งานเยอะแยะเลย ไม่ว่า กิจกรรมต่างๆปัญหาด้านอนามัยสตรีความรุนแรงสตรีปัญหา กดขี่ขูดขูดรีดแรงงาน สตรีกับความยากจนภารกิจสตรีกับสิ่งแวดล้อมการศึกษาอบรมสตรี สุขอนามัย ทักษะความรู้ ความรุนแรงในครอบครัวและก็กิจกรรมทางการเมือง สิทธิสตรีและความรุนแรงกับสื่อมวลชนต่างๆอยู่กับเราหมดขณะเดียวกันท่านประธานทราบไหมคะว่างบประมาณที่ได้ น้อยมาก โดยเฉพาะกรมพัฒนาชุมชนที่ ให้เราดำเนินการ ในหมู่บ้านนี่ถ้าบอกว่าสตรีมีครึ่งค่อนประเทศครึ่งหนึ่งของผู้ชายแต่ขณะเดียวกันกรมที่รับผิดชอบคือกรมพัฒนาชุมชน ให้ภารกิจงานเราเยอะเยอะจน ถ้าสัดส่วนแล้วเนี่ยถ้าอสมก็ผู้หญิงก็ครึ่งหนึ่ง สตรีของกรมพัฒนาชุมชนก็ หมู่บ้าน เก้าถึงสิบห้า คนมีทุกหมู่บ้านโครงสร้างใหม่ที่ จะเลือกกันเร็วๆนี้ หมดวาระก็หกตั้งแต่ปีหกศูนย์หกสี่หมดวาระเลือกตั้งใหม่ไม่มีงบให้สัมมนาไม่ไม่มีงบที่จะให้เลือกจัดสรรอะไรเลยแม้กระทั่งเด่นเป็นประธานสตรีภาค ครอบครัว สัมมาชีพก็ ถามว่าไม่มีงบให้ อีสานสิบ ยี่สิบจังหวัดได้แค่แสนแล้วให้เดินทางเช้าไปกลับ เรียนว่าฝากท่านประธานถึงอธิบดีคนใหม่ด้วยท่านคิดได้ไงนั่งเทียนเขียนไงจากอุบลมาขอนแก่น อุบลขอนแก่นเป็นประธานต้องเดินทางให้เช้ายามกลับเอาครอบครัวสัมมาชีพมาด้วยไม่มีค่าใช้จ่าย เรามองภาพว่าเราจะให้ได้ทำงานยังไงทั้งๆทที่ การช่วยเหลือต่างๆอยู่กับเราปฏิบัติหน้าที่โดย ทุกอย่างอยู่กับเราหมดแม้กระทั่งเน้นใส่ผ้าไทยก็ขอก็ด้วยกรมพัฒนาชุมชนนั่นแหละบอกว่าให้ใส่ผ้าไทยสนับสนุนโอท็อปบ้างจะได้มีรายได้เออเราก็ทำทำให้ทุกอย่างเพื่อให้องค์กรของเราเข้มแข็งในชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือสังคมต่อไปถามว่าให้เราติดตามไม่ว่าติดตามเรื่อง เอ่อในหมู่บ้านของเรากองทุนบ้างถามว่าต้องมี เรียนต้องเรียนว่าต้องขอขอบคุณ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ ที่ท่านให้กองทุนเรามา กองทุนอาบุตรบาทสตรีทำให้เราพอมีบ้าง มีบทบาทตัวเองเติมเต็มหัวใจได้บ้างแต่ขณะเดียวกันท่านทราบไหมคะว่า พวกเราเนี่ยเวลาทำงานนี่งบที่ได้ งบหมุนเวียนก็ตัดจากจังหวัดใหญ่จังหวัดเล็กก็ตัดลงมาเงินอุดหนุนที่จะพัฒนาที่ให้เรามีส่วนร่วมแม้กระทั่งประชุมนี่ไม่มี ไม่มีงบนะคะท่านประธานเพราะนั้นเรียนว่างบอุดหนุนของเราเนี่ยจากเคยได้สิบจังหวัดใหญ่ๆยี่สิบหกอำเภอของเนี่ยได้แค่ห้าล้าน ทำอะไรได้คะต้องมานั่งเกลี่ยกันว่าเราจะทำยังไงช่วยเหลือกันได้ยังไง มันเป็นความอึดอัดภายใต้ ที่เรา เรียนว่าด้วยองค์กรของเรานี่ เสริมสร้างความรู้ความดูแลครอบครัวป้องกันและเผย ช่วยกันดูแลเรื่องโรคระบาดโควิดก็หน้าที่พวกเราทั้งนั้นที่กรมพัฒนาชุมชนให้เราแล้วก็บทบาทผู้หญิงกับการเมืองบทบาทสิ่งแวดล้อมด้าน เสริมสร้างความแข็งแรงของครอบครัว จึงคิดว่าการบริหารประเทศผิดฝาผิดตัวไหม
ท่านมุกดา อภิปรายให้เข้าประเด็นนะครับว่าท่านแปรยติตัดงบของกระทรวงมหาดไทยกี่เปอร์เซ็นต์
เรียนตัดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไงคะเรียนบอกไปแล้วท่านประธาน
ประเด็นไหน
จากงบเรียนบอกไปแล้วว่าตัดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เรียนประธานไม่ได้ฟังนี่ท่านเหรอคะเรียนว่าตัดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฟังครับแต่แต่ฟัง
ตัดน้อยเพราะอะไร เพราะเรามองเห็นความสำคัญแต่ตัดส่วนที่กรมโยธา
แต่ฟังมาตลอดมันเป็นการมันเป็นการไปบ่น เหมือนกับอภิปรายในวาระหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเข้าประเด็นว่าทำไมต้องตัด
ก็ตัดนี้ไงคะที่ไม่สำคัญคือ เรื่องครุภัณฑ์ของกรมโยธา อันนั้นถามว่าถามว่าบ่นไหมมันก็เกี่ยวข้องคนละเรื่องแต่เรื่องเดียวกันท่านประธานควรจะเอางบมาให้พวกเราทำงาน เติมเต็มให้เราบ้างในสิ่งที่คนทำงานจริงๆแต่ไม่มีงบ ถ้าท่านประธานมองว่าเน้นบ่นบ่นค่ะแต่บ่นเพราะงบประมาณใช้ไม่ถูกที่สิ่งที่ท่านทำคือตลิ่งพังครุฑพันธ์โครงสร้างพื้นฐานแต่ถามว่าคุณภาพของชีวิตของสตรีของเราที่ทำงานเงินเดือนไม่มีค่ะท่านประธานซีหามให้ทำเพื่อใครก็เพื่อประเทศชาติเราเพื่อพวกเราที่ทำงานเพราะนั้นเรียนว่าถ้าท่านประธานมองแบบนั้นเนี่ย ก็ห้ามท่านประธานไม่ได้แต่เรียนมองว่าจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียนว่ามันน้อยแต่ว่ามันเกิดประโยชน์ในส่วนรวม กลับคืนมาให้ได้ไหม กลับคืนให้กระทรวงนี้ได้ไหมกรมนี้ได้ไหมจากกรมโยธาเนี่ยนั่นคือเหตุผลที่ท่านพูดอาจจะท่านอาจจะมองว่าเรียนนอกประเด็นไม่นอกประเด็นกับท่านประธานจากคนทำงานด้านสตรีมาค่อนชีวิต สตรีซึ่งเปรียบเสมือน พวกเราทำงานผิดฝาผิดตัวท่านประธานรู้ไหมคะว่าคนพมมีงบแต่พชไม่มีงบ ขณะเดียวกันคนทำงานคือพวกเราเพราะนั้นฝากท่านประธานไว้ด้วยว่า ความคิดอาจไม่ตรงกัน แต่การพัฒนาหรือการดูแลสังคมมันร่วมกัน ไม่ผิดหรอกค่ะท่านประธานถ้าท่านมองแบบนั้นแต่มองว่าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ตัดของกระทรวงนี้แค่นิดเดียวกลับมาให้เติมเต็มให้องค์กร ยิ่งมีการสัมมนายิ่งจะมาการคัดสรรใหม่ตามโครงสร้างของพัฒนาชุมชนมหาดไทยท่านทราบไหมคะว่าเลือกคณะกรรมการระดับหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดไม่มีงบแม้กระทั่งบาทเดียวให้เราแต่เราก็ต้องทำตามโครงสร้างของมหาดไทยความเป็นคนไทยความเป็นสตรีความเป็นผู้หญิงการทำงาน เหมือนท่านมีครอบครัวแหละถ้าภรรยาดี ครอบครัวก็เจริญถ้าสังคมสตรีให้การเติมเต็มบ้างประเทศชาติจะดีขอบคุณท่านประธานค่ะ